อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยนะครับ ให้มันให้มันเอาเวกเอ่อออฟแมวหนึ่งก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวตีบวกหอกขึ้นสี่ก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำต่อนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห มาแบ่งทำหลาย ๆ อย่างบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือ stamina ไม่มีครับ เราจะ craft เอ่อการแตกไม่ได้ถ้ามันเกินบวกสี่นะครับ ก็ต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ จะบอกว่าต้องซื้ออย่างเดียวนั่นแหละนะครับ อืม โคตรแพงเลยดูดิ โอ้โห โอลิ พูดถึงคิดถึง เอา Origin เลยว่ะน้องบอสเอ้ย เรามาดูกันว่าตีกี่ทีติดนะครับ หนึ่งรอบแตกไปเลยครับผม อายา ปึ๊บ ยาดลู่หมดไปแล้วครับห้าแสน นี่แหละนี่แหละ เอ่อเก้าสิบหกใช่ปะ หุยหมด เพื่อนใครเล่นอยู่ Dark Lord บ้างตอนเนี้ยเอาดิไปแล้วย้ายเมืองก่อนเขาบอกให้ตีล่อกินยากก็น่าจะสามไปสี่เนี่ยแหละ ใช่ไหมไอ้แล้วก็ไอ้สี่ไปหกอีกทีหนึ่งด้วยลำบากนะ มอลอกติดชัวร์เขาว่างี้ กดเลยนะ กดเลยนะ ปึ๊บ เชี่ยไอ้บอส ตัวมึงเนี่ยมีแต่ดวงที่ได้การ์ด เออ ผมผมมีอะไรจะ ถามคือ ตอนนี้คือตอนเนี้ย ตังตังเหลือตังเหลืออยู่ ตอนนี้ตังเหลืออยู่เก้าล้านนะครับ ถ้าไปซื้อการ์ดเนี่ยมันต้องซื้ออยู่แล้ว Requiem เพราะว่าในหอกต้องเล่น Requiem ใช่ไหม ก็จะเหลือตังค์ไม่เยอะมากถ้าซื้อครบ Requiem กับ Marine อ่ะ อ่ะ Requiem สามใบก็ล้านหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือแปดทีนี้ แล้วก็มี Marine อยู่ใบหนึ่งนะครับ ซื้อสองใบล้านหนึ่งก็จะเหลืออยู่เจ็ด เจ็ดล้านเนี่ยเพื่อนๆว่า ตีบวกหมดเลยเหรอวะ อัปเกรดคุ้มกับซื้อการ์ด เออการ์ดเห็นผลชัวร์สุดเนาะงั้นเอาเอาการ์ดก่อนเนาะสุ่มตู้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> นรกดีๆ เออชอบชอบเวลาแบบ เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์ ใช่ไหม <laughs> Requiem นะ โอเคไฟชั้นเมนถูกต้อง ช่วงนี้เป็นไรวะเนี่ย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ อืม อ๋อ เอาไปแลกคุ้มไหม ไปแลกแลกไม่ได้ครับ ตัวนี้ยังไม่ตัวนี้บอสยังไม่ได้ลงหอเลยครับ สองใบล้านหนึ่งตัวนี้บอสยังไม่ลงหอเลยนะเหลือเจ็ดล้านเจ็ดล้านมันก็ยังเยอะอยู่นะ การเด็กเด็กไม่เอา เครื่องคิดเลขบางเอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ ไป อัปเกรดสี่ที่เหลือตีบวก นะ ออฟแมวทำทีหลังก็ได้ โอเค ตามนี้นะเพื่อนๆ ตามนี้นะ มีเงินเหลืออยู่ตีบวกเหอะกว่าจะตีบวกได้ก็เป็นชาติเลย เอ้ย <laughs> อันนี้ก็น่าคิดนะ คนไม่อยากให้ตีบวกหรอกเว้ย ถ้าเป็นตัวเองอะแต่มันเป็นตัวคนอื่นอะผมก็อยากตีบวกเหมือนกัน <laughs> ตัวน้องผมก็อยากตีบวกเหมือนกัน ไอ้บอสมึงรอดแล้วอยู่ในมือใครดูด้วย <laughs> มือกูนี่มีแต่ระเบิด <laughs> ตวงระเบิดแน่นอนไอ้บอส นะ บอลพลาดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ทิ้งจืดจืดจืด at gmail ไว้ให้พี่อ่ะ ตั้งแต่ทักเข้ามาพี่เอ็มเรียบร้อยตั้งแต่วันนั้นอ่ะชะตาขาดแล้วตัวเนี้ยบอกให้ ใครเข้ามาผมฝากกด live stream ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ over top up โอเคสามรอบนะครับผม ไปหนึ่ง เดี๋ยวรอบที่สองครับ อ่าเอาแบบตีรัวเลยนะครับ ไม่ยื้อยักไม่ยึกยักนะ โอเคครับ ไป ปึ๊บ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  ปึ๊บอีกทีนึงติดไหมโอ้โห มือกูทำด้วยอะไรดีอ่ะ อืม ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆถูกหวยหรือว่าได้โชคจากเงินได้โชคจากอะไรมาสักอย่างแล้วมีเงินนะหรือว่า ช้อนคริปโตที่กราฟตกมาได้นะแล้วก็ เหรียญมันขึ้นเลยสักอย่างแล้วถอนเงินมาได้เยอะๆนะถ้าเกมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะแล้วเห็น ROX นะครับ โหลด Free Fire โหลด <laughs> Free Fire สัตว์ โอเค โหลด Free Fire ไหวไหมก็ได้ยิง <laughs> นี่กูไม่ได้ยิงเลยสัตว์หายไปเลย สูตรผมไปตีย้อนถือไปสี่สิบแปดก้อนพอเฮ้ยอย่า นั่นน่ะ ได้ครับได้ครับ สี่สิบแปดก้อนพอเดี๋ยวมันรู้ว่าเรามีเยอะ ไปครับ ขึ้นมา ลุกขึ้นลุกปุ๊บ ร้อนร้อนอันนี้มัน เจ็บไปทั้งหัวใจกี่รอบแล้วเพื่อนๆมีใครนับบ้างครับ อืม หมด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 กิฟเฟ่นอะกิฟเฟ่นไปไปไปทุกเมืองไปทุกเมืองเฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วต้องใช้สูตรอะไรเดี๋ยวกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกระติก เฮ้ย เหี้ยกูว่าแล้วไม่ติดแน่นอนเลย ไอ้กระติก อีกระติกติดเฉยเลยโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลุมหยิกอีอีกระติกปุ๊บ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยกระติกกระติกที่เป็นไอ้นี่นะเออยามเออหน้าคอนโดผมนะฮะเออคนละกระติกที่เป็นข่าวนะ เฮ้ยแล้วแล้วถ้าแล้วถ้ามันติดจริงเงี้ยสี่ถึงหกมันก็ต้องติดปะ ต้องลองห้าสักทีไหม <laughs> อ่าตีบวกกดหนึ่งเอาแมวกดสองไปอัปเกรดกดสามนะครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ยหนึ่งเยอะหนึ่งเยอะ หนึ่งเอ้ยสองสองก็มีนะสองก็เยอะนะ สองก็เยอะสองก็เยอะ อีกกี่กระติก โอ้โหเรียบร้อย เยอะมากเลขหนึ่งเพื่อนๆ โอ้หนึ่งเยอะมากหนึ่งเยอะมากเอาเย้วรอบรอบเดียวนะเออตีตีไปเลยเนาะไอ้บอสบอกแล้วตัวเอง <laughs> พี่รู้คนจะกดหนึ่งอยู่แล้วไอ้บอสตัวเองอยู่ในมือพี่เรียบร้อย <laughs> ถ้าเองยังไม่เข้ามาไอดีตอนนี้นะบอกเลยตังเองอะ <laughs> ไปครับ มา ติดแน่นอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกระติกไม่ช่วยเพื่อน <laughs> เรียบร้อยไอ้บอสไอ้บอสไปดีกว่ากูหนีไปอัปเกรดแล้ว <laughs> บอสบอกกูจะได้ตัวเล่นไหมเนี่ยวันนี้ เจ้าเชื่อคำว่ารอบเดียวพอบอกรอบเดียวรอบเดียวเท่ากับ <laughs> รอบเดียวแล้วหนึ่ง <laughs> ต้องแก้เหรอมันคือการตีล่อเหรอ อ่า ไม่ก็ก็คนดูบอกผมเลยตีเออ มันไม่ใช่ผมไม่พอ ตีอยากตี นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกระติก ไอ้ตูดอีกระติกแม่งได้เฮียได้เออมันมีการแตกอยู่วะ มีการแตกอยู่วะได้ได้อยู่ได้อยู่พอพอ stop นะครับ stop your refi now ทีเดียวทีเดียว ทีเดียวทีเดียวสุดท้าย ไป เย้ ไม่ใช้เยอะจริงครับมันใช้เยอะจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดกดเป็นตัวเลขแบบว่ากลมๆแล้วกันนะครับ การมาดุกอ่ะผมซื้อมาสามใบนะครับล้านห้าล้านสิบสามล้านตั้งเนาะ สามล้านตั้งนะครับอ่าลบล้านห้า แล้วก็มี มาริสเฟียสองใบนะครับลบหนึ่งล้าน ตีเป็นเลขกลมๆนะ หนึ่งล้านครับแล้วก็ มีการ์ดดีเควียมสามใบนะครับ อาจจะตกนี่ครับหนึ่งล้านหนึ่ง ปึ๊บเหลือเก้าล้านสี่ไอ้เก้าล้านสี่เนี่ยแหละมันเป็นค่าของการตีบวกแล้วก็ ทำออฟแมว เหมือนเราอ่ะพลาดไปตรงที่เราซื้อการ์ดมาดุกเพิ่มฟรีมาสองใบนะครับ จริงๆน้องอ่ะน้องเขามีการ์ดมาดุกอยู่แล้วสองใบนะครับ แล้วผมไปซื้อเพิ่มอีกสองใบ เท่ากับว่าเราเสียฟรีไปล้านหนึ่ง ตีบวกเยอะมาก แล้วก็ออฟแมว ออฟแมวค่อนข้างเกลือ ตีบวกค่อนข้างเกลือ เกลือมาก นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็นการอัปเกรด อัปเกรดสองขึ้นมาเป็นอัปเกรดสี่นะครับ ก็ใช้เยอะมาก เสียฟรี เสียฟรีหนึ่งล้านเท่ากับเติม เจ็ดพัน เลยนะ ทำไมถึงสะเพร่าขนาดนี้ ไอตัวนี้เป็นตัวน้องชายผม แล้วก็น้องเขาไม่ได้เป็นอะไร เออ น้องเขาขำๆ แล้วก็มันฝากได้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปย่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปสุ่ม ขอโทษที่สะเพร่าด้วยแล้วกันนะ คุณนชา เป็นน้องที่รู้จักกัน อืม ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แล้วการ์ดที่น้องได้มาเนี่ย คือไปตีกับผม ผมพาน้องไปตีการ์ดเหนียน นั่นแหละครับ แล้วก็ขอโทษขอโพยน้องเรียบร้อยแล้วแหละ อ่า ถ้าน้องโกรธก็บอกพี่ก็ได้ พี่ก็ไม่อะไรหรอก ก็เดี๋ยวเติมให้ได้แหละ อืม ถ้าน้องโกรธอะไรอย่างงี้นะ แต่น้องก็ไม่อะไรไง น้องไม่โกรธแต่กำหมัดกำน้องไม่ได้กำหมัดไอ้ตรงไอ้ตรงการ์ดนะ น้องกำหมัดตรงหน้ากากแองเนี่ยแหละ